เงียบ อ่าคุณผู้ชมยังจำเกม Doors Refresh อะไรได้หรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมยังจำไม่ได้ โอ้ย โอ้ย นี่คือเกม Door โอ้ยซึ่งมันมีอัปเดตนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือนั่นก็คือ เก็บตังค์ไม่ใช่คือมันมีอัปเดตนะอัปเดตนั่นก็คือให้ไม่ใช่ให้เขาเรียกว่ามีอัปเดต floor ทู นะครับ ชั้นสองชั้นสอง สองไหนไม่รู้ผมขออนุญาตหาไม้กางเขนก่อนนะแล้วก็ไอเกมนี้เนี่ยถ้าเราเก็บตังค์ สองพัน เนี่ยเราก็จะ ได้ได้ไปซื้อกุญแจหัวกะโหลกนะครับไป The Room เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่าโอ้นั่นไงได้ crucifix แล้ว เฮ้ย ตรงนี้มันมีให้ออกด้วยเหรอวะเออมีให้ออกด้วยเอาล่ะผมจะ speedrun นะผู้ชมนะผมจะจบเกมนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตามซีกมาด่านแปดเฮ้ยลองใช้ไม้กางเขนกับซีกดูดิ มาเลย <gasps> กูตาย เราไม่สามารถเอา crucifix ล้มซีกได้หรือว่าหยุดซีกได้นะครับแสดงว่าเกมนี้ซีกโหดที่สุดแล้ว What the fuck น่าเสียดายจริงๆหาโยก เฮ้ย เพิ่งรู้นะมีห้องใต้ดินด้วย หากันโยกโยกคัน ประตูซับซ้อนยังวะ เยี่ยมมากเปิดแล้ว อีมันมีห้องใต้ดินด้วยเพิ่งรู้นะ เออมันเป็นอย่างนี้โอเคแล้วเพื่อนเราแม่งหายไปไหนเราไม่รู้ผมจะไม่เก็บของนะคุณผู้ชมผมจะตรงอย่างเดียวผมปฏิญาณตนเองแล้วไอ้เหี้ยนั่นกูว่ามันฟาร์มแน่เลยใครที่เข้ามาแม่งเก็บตังค์ตลอดเห็นไหมเห็นไหม มันเก็บตังค์ตลอดมึงตายแน่ไอ้เหี้ยผมไม่ยอมให้ ผีตัวไหนมาเสียเวลาผม โอ้ชิตเพื่อนบอกกูงงมากโอ้ แล้วมึงจะวิ่งไปหามันทำเหี้ยอะไร โอ้ย เบอร์โทรโอ้เพื่อนเร็วรีบวิ่ง <laughs> โอ้ยเพื่อนเอ้ยฉันมาที่นี่แล้วแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น เพื่อนกูตายแน่ๆนี่ไง นี่ไง ตายไอ้น้อง เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า เอาทำไมกูตายเฮ้ยมันไม่ให้เราเดินไปห้องนั้นว่ะ เราอยากรู้ว่าห้องนั้นมันคืออะไร นี่ไงล่ะถูกบล็อกประตูน้องไปก่อนเพื่อนเลยไอ้พวกนี้มันเพิ่งมาเล่นนี่หว่าไอ้พวกนี้มันเพิ่งมาเล่นคุณผู้ชม เมื่อกี้สองอันนี้สามไอ้น้องอืมไอ้ดุกไม่รอดกูหรอก เฮ้ย มีชั้นอย่างนี้ด้วยเอ้ยไต่ขึ้นไปไอ้หนูโอ้ย โอ้ย เอา เอาผมจะมีทางเลือกถ้าเพื่อนมันไปเจอซิกมันก็จะโดนดึงไปงั้นผมจะรอเพื่อนเฮียสิ่งที่น่ากลัวเกมนี้คือ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงออกมาได้แล้ว yes ขอบใจมากเพื่อน อย่าเพื่อน ตาย เดทกูเปิดแล้วไอ้น้องอย่า ง่ายจริงๆ ไอ้เฮียนี่กูไม่เอาแล้ว ถ้ากูบักอีกก็ลาก่อน <laughs> เฮีย เชี่ยมัน regenerate แบบได้งงมากจริงเกมเนี้ย อ่ะจู่ๆเพื่อนตัวซีเรามาโอ้ยคันโยกไอ้เฮียคันโยกไปเกิดอยู่นู่นมันเดินตามกูทำเพื่ออะไร ออกไปน้องถือว่าเราจบเกมได้เร็วมาก ฟลอร์ทูของเจ้าเป็นจังใสเกาะขึ้นไป เอากูจะพิมพ์น้ำเฮียอะไร ลบ ลบหนี เอาบัก เอากูปรับเป็นภาษาไทยโอ้ยอันนี้คือยังไงข้างล่าง เอ้า ข้ามไม่พี่กูจะกดข้าม เอ้าอะไรวะเฮียกูผ่านแล้วเน็ตกูก็หลุด ชีวิตมึงดีจังวะโอ้ ปวดเหตุเลย ตอนนี้เรามาอยู่กับสิบคนสิบนอโอเค กูผ่านแล้วไอ้น้องไปเลยไม่รอกูไม่รอกูไม่อยากเสียเวลา ตามกันเป็นยวง บอกไปแค่นี้ว่าแหลกนิดนึง ดูดูเสียงครับคุณผู้ชมเจ๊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 มาแต่ไกลเลยทีเดียวเชียวตอนนี้นักวิ่งมาราธอน ถนอม วิ่งนำโด่งเลยครับจังหวะนี้จังหวะนี้เฮ้ยห้องมืดห้องเกย์ห้องเกย์อย่างงี้ ซีกไม่มาแน่นอน เฮ้ยแต่ห้องมืดมันทำสวยว่ะเวลาเราอยู่มืดๆอ่ะ เขารีบมากๆโอ้โห ดีดกันมาเยอะโอ้สิบกว่าคนดีดกันมาสิบคนอีหนูอ่าใครมาไม่ทันก็ตายนะอีหนูตายเรียบร้อยเรียบร้อยมีไม้กางเขนก็ไม่รอดอีหนู ไม้กางเขนก็ไม่รอดไอ้น้องโอ้ตายเป็นยวงครับเราเดินผ่านมาตรงนี้ตายเป็นยวงแน่นอนดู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  เบลอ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 ตายตายกูด้วยไอ้เหี้ยเอาละรอบนี้หวังว่าจะเน็ตไม่หลุดเน็ตหลุดกูร้อง โอ้ย <laughs> นี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะยังไม่ถึง floor two เลยมันก็กินเวลาไปสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย โอ้ยอยา เอาละ let's go กดข้าม กดข้ามเลย ข้ามเอาข้ามไม่ได้อีก โอ้ยมีไว้กดน้ำเหี้ยแล้วเนี่ยเอาละตอนนี้เราก็ลงลิฟต์ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม แล้วเพลงเพลงนี้น่าจะเป็นติดลิขสิทธิ์ด้วยนะเพราะว่าเป็นเพลงรีมิก ไหน พอทูจะยังคงหุยเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ลิฟต์ชั้นสองใช่ปะ ใช่ปะแล้วเหมือนเราต้องเล่นผ่านก่อนด้วยนะเราถึงจะมา floor two ได้แม่ง เออก็ดีแต่ว่ามันจะดูเสียเวลาไปนิดนึงแล้วมันนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วถ้ากูตายนี่คือ dead เลยนะเพื่อนก่อนที่จะ dead หรือไม่ dead เดี๋ยวเราหาของก่อน ผู้ชมนะ อ่ะเก็บทุกอย่างที่เก็บได้มาตู้หลบนี่มันตู้หลบนิรภัยชัดๆแต่เดี๋ยวก่อน ผีที่นี่จะเป็นยังไง น่ากลัวจริงๆ เอออารมณ์แม่งเหมือนอัปเกรดของไงไม่รู้แม่งทุกอย่างเป็นเหล็กหมดเลยเว้ย เอา what the fuck bro โอ้ย รวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ไม้กางเขนมาตอนไหนวะ เพิ่งเห็น โอ้ยอย่างงี้ก็ดีเลย อย่างงี้ก็ดีเลย เราจะได้ชีวิตรอด ดูสิว่า ประตูชั้นสอง จะไปได้สักกี่น้ำ จะมีผีอะไร แต่ผมว่าไม่มีหรอก เดี๋ยวผม ไม่ใช่ถือไม้กางเขนแล้วจะไม่รอดนะคุณผู้ชมไอ้ซีกอะเราไม่สามารถเข้าไปใกล้มันได้เลยเว้ย คือไม่รอดอะ เอา what the fuck เอ้า เฮียแล้ววะครับนี่อ่ะ ฮะ โอ้ยกูเห็นอะไร กูเห็นอะไร เอ้าหวัดดี เอ้า เอ้า what the fuck bro นี่มันเฮียอะไรครับเนี่ยคันโยกอยู่ไหนมันต้องเอาไปไว้ที่พิสดารแน่เลยกูบ้าละไอ้เฮียอะไรวะ มึงแค่อัปเกรดตู้อัปเกรดของให้มันดูเป็นเหล็กให้มันดูหนาแน่น แต่ที่เด็ดได้กูก็ยังอยู่ที่เดิมน่าสนใจจริงๆ ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยผมว่ามันเริ่มเละเทะแล้ววะ โอ้ยอยากดูตอนจบเกมนี้แล้วสิ โอ้ยมีผีมีผี ผีข้างหน้าเราแน่เลย ผีมายังลบ โอ้ย โอ้ยเป็นตะบักเทนอเอ้าสรุปผีมาไม่มาวะโอ้ยกูงงกับผี แต่นี่เป็นรัดเหมือนเดิมแหละผมดูทรงละ อืมคนสร้างแม่งขยันทำ map แต่ไม่ขยันทำผี โอ้ยมีประทัดไหมเนี่ยมีปืนไหมไม่มีปืนเก็บฟรีเลยเหรอน่าเสียดายจริงโอ้ยมันมีกี่ประตูวะคุณผู้ชมผีใหม่ไม่มี อัพแค่สถานที่ อัพทำเฮีย เอาวัด ฮาว เอามีลิฟต์ให้กูขึ้น สวัสดีครับพี่ เอาแล้วมึงก็ขึ้นลิฟต์ความ make sense ของมึงอยู่ตรงไหน What the fuck จะยังคงเฮียอะไรครับ พี่ Overworld ฮะ Overworld The ฮะ กลับมาอยู่โลกภายนอก จริงแล้วเนี่ย เรากำลังจะไปเหยียบพื้นหญ้าแล้ว Jesus ฮับเกม ขอบคุณมากโอ้ย นี่คือผู้สร้างเกมโอ้ยแล้วดูผมสิผู้ชมแล้วดูกูดิหน้ากูนี่มันคือแบบงงมากคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่า เกมนี้ก็ได้จบลงไปแล้วอ่ะฮับเกมคืออะไรอ่ะ โอ้ย มึงเปิดมามึงก็โอ้ยเลยอ๋อนี่คือเกมที่เขาทำไปดอ ไปดอรอบหนึ่งโอเคแม่งทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมึงอัพอัพดาบมาทำเพื่อเหี้ย